สวัสดีนะครับผมอยู่กับช่อง supertop นะครับ ตอนนี้นะครับน้ำเริ่มมาแล้วนะครับ น้ำเริ่มมานะครับ ตอนนี้ก็จะมี พวกพี่ๆนะครับมา ซุ่มยิงปลากันนะครับตอนนี้ผมก็ ไปตักลูกไหลมาแล้ว ได้มานิดนึงแล้วก็เลยแวะมาตรงนี้นะครับ ได้มาเจอนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับผมการยิงปลาของเขานะครับ นี่นะครับพื้นที่นะครับ พื้นที่กว้างนะครับผม น้ำมาใหม่นะครับปลาก็จะลอยขึ้นมานะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวเขาจะยิงนะครับ เรามาตรงจังหวะเขา หายิงปลากันพอดีนะครับ เมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้นี่ ได้ไปแล้วครับหนึ่งตัว ไซส์โลกว่าแน่นอน แต่ผมไม่ได้ถ่ายนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับโหขึ้นนู่นไกลเลยนู่น ดูบรรยากาศรอบๆนะครับน้ำมาแล้ว นี่ <laughs> ผมไม่ได้ถ่ายนะครับผมพอดีเขายิง เหมือนว่าเขา ข้ามหัว <laughs> มีการผิดพลาดนะครับผม รีบยิงเกินนะครับ เพราะว่าปลาจะขึ้นมาสักพักเดียวนะครับไม่ได้ขึ้นมาลอยนาน เราต้องรีบยิงมีการผิดพลาดบ้างนะครับ เล่นน้ำปะ กูว่าแล้ว